สวัสดีคนดูทั้งหลายด้วยนะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Gangstar Vegas เช่นเคย ปังครั้งหนึ่งเฮ้ย เดี๋ยว ชลมุนนะดิ อ้าวทำไมตำรวจไม่จับเรา เสร็จแล้วดิ ปังเอานั่นไงจับแล้วไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งสิ วิ่งวิ่ง มันวิ่งมาแล้ว โอ้โหไม่มีรถให้อันนี้เลย อ้าวเนี่ยก็เสร็จแล้วสิคุณตำรวจขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตขอรถนะครับ อย่าเตะผมลงนะครับ อ้าวตำรวจ อย่ายิงผมนะครับคุณตำรวจใจเย็นไว้นะครับ ต่อยผมงั้นนะครับห้ามติงนะครับ ถ้ายิงแบบนี้ผมยิงกลับนะครับ ปังนี่เอาปัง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  ปัง ปังไม่ได้ ปังไม่ได้ไม่เป็นไรเอาตำรวจมาสองตัวแล้วโอ้ ปล่อยผมลงทำไมเนี่ยคุณตำรวจ ไม่นะคุณตำรวจอย่ายิงผมโนคุณตำรวจอย่า คุณตำรวจอย่าอย่าอย่าโอ้รถตำรวจคันนี้พอดีเลยนะ บายบายนะไอ้พวกตำรวจอ้าว ไม่ รถตำรวจคุณตำรวจอย่ายิงปืนนะเดี๋ยวคนตื่นตระหนกเดี๋ยวผมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ขโมยรถคนอื่นนะเอ้ยต้องจู้คุณตำรวจกันต้องจู้คุณตำรวจคุณตำรวจอย่าตามผมมานะครับผมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยผมไม่ได้เกี่ยวกับคดีนี้เลยแล้วแกขโมยรถตำรวจท่านทำไม โอเคขอโทษครับคุณตำรวจแต่เรื่องนี้มันปกบังไม่ได้แล้วมันปิดบังไม่ได้เออขอบคุณแกมากไอ้รถเขียว วิ่งหนีเลยจ้าไว้แล้วจ้าเอ้ยนี่มันสามดาวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย เออเออเออ เอ้ยตำรวจดักจอดในกระรอซุ่มด้วยงั้นเราต้องใช้ทางลัดเลยโอ้ยโดนยิง เฮ้ยโอ้ หนีตรงลิฟต์เฮ้ยเฮ้ยมันติดอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ โอ้ย ติดเหมือนกันนะเนี่ยกระดาษกระบะคันนี้ ไปเลยรีบหนีซิ่งหนีเลยแล้วเราก็ต้อง รีบเออเอาพังเลย อือต้องรีบไปแล้วโอ้อาจจะโอ้ยโดนชน โดนชนโดนชน โอ้รถรถรถแต่ละคันโบ ไม่นะโอ้ยคนคนอะไรเนี่ย กระโดดลงไปเออ มาถึงแล้ว ยี่ มาถึงแล้วเอ้ยเรากำลังจะหนีตำรวจได้เร็ว ยี่ ไปเลยไปเลยไปเลยยี่ ขึ้นสะพานขึ้นสะพานขึ้นสะพานโอ้สะพานเบียดจัง มืดด้วยเลยตำรวจดักหน้า โอ้ตำรวจมันเป็นนิสัยแบบนี้แหละตำรวจจะดักหน้าเราตลอดเวลา ตำรวจอย่าชนนะอย่าชนนะอย่าชนโอเคไม่ชนดี ไปเลยไปเลยไปไปเลยเฮ้ยในข้างหน้าข้างหน้าสู้อิสรภาพ ดึงดึง เดียงดึงออกชนเลยรถตำรวจทำไมมันขับยากครับแบบนี้เนี่ยมันขับยากยากเนี่ย บืนไปเลย บืนไป
พอดี
อะไร
หนูจะไม่ตก
บืนไปโอ้ โอ้ยมอเตอร์ไซค์มันแย่จังเลยอ่ะ โอ้ตำรวจมาถึงพอดีเลย งั้นต้องขออนุญาตรถพยาบาลคันนี้ด้วยนะ มาแล้วมาแล้วขอหลบหน่อย ไม่ได้หลบเลยขโมยเลยเนี่ยเออดื้อดื้อดื้อถอยหลังถอยหลังหนี บายบายพวกตำรวจ บายบายโอ้ โอ้ รถพยาบาลรู้สึกว่าจะช้ามากนะ มันช้ามากเอ้ยตำรวจอย่ามา โอ้ดีตำรวจสามดาวนี่มันยากจริงๆเลยโอ้โหขับช้า slow ลอฟ งั้นก็ต้องโอ้โหรถตำรวจรถตำรวจมาจ่ออะไรตูดเนี่ย เออตำรวจตำรวจใหญ่ตำรวจยา อย่านะรถตำรวจเลย จ้าจ้าจ้า จ้านะรถตำรวจโอ้ยโดนชนโดนชนเอ้ยที่นี่เราจะหนีรอดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเราจะสามดาวไปตลอดชีวิตเลยใช่ไหมเนี่ยคนดูช่วยด้วยช่วยผมด้วย โอเคช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมรถตำรวจมันเอาแต่ชนเนี่ย โอ้โหไม่คิดจะลงมาแล้วก็เปิดประตูพังผมนี่แหละ โอเคนะครับใกล้จะตัดคลิปแล้วโอเคโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบายเฮ้ยตำรวจจะตามมาได้ไหมขอล่างบายโดนชนอีกโอ้ยแท็กซี่อย่าชนนะโอ้โอ้ไม่นะไม่